วันนี้เรามาอยู่กับข้างบ้านนะครับ เป็นบ้านพี่สาวผมเนี่ยอยู่กับสายแทงนะครับ สายแทงแรงดันสูงเดี๋ยวนี้ สูงไม่สูงดูเอา <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่แทงแบตละขึ้นไปแทงอะไรไม่รู้ อันนี้เขาจะทำอ่าทำแบบเทคาน มาหาอะไรกินก่อน ที่บ้านมีอะไรกินบ้างอะ
มีเบียร์
มีเบียร์เบียร์อะไร
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
ไม่ได้
แช่เย็นป่ะ
เย็นแต่ตอนนี้มัน เย็นละ
ทำไมไม่เย็นอะ
ไฟดับ
ไฟดับเอาไฟดับเหรอ
ไฟดับ
เฮ้ยที่บ้านยังเปิดแอร์อยู่เลยอะ เปิดแอร์สองตัวสบายๆเลยนะ
ตู้ตู้ชงตู้แช่ตู้เย็นนี่ไม่ติด
ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าไปดูข้างในก่อน
อีนั่นน่ะ นักเรียน
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปขโมยของกัน
น้อยอ่ะที่จะเรียนให้ถาม
ข้าวครับข้าวครับ
เอากินข้าวอ่ะกินข้าว
ที่อนามัยแต่ตัวมันไม่ได้อยู่นี่
ข้าวไม่กินเราจะกินเหล้า
ประจำ
ไหวแล้วก็มีนะครับ
อ่ะมีไวน์แล้วก็มี มีแต่ไวน์แต่ไฟไม่มีป่ะเฮ้ยทำไมไม่มีไฟอ่ะ
อะไรนะ
ไฟดับครับ
นี่ที่บ้านเขาไฟดับนะครับนี่ ข้างบ้านแต่บ้านผมเปิดแอร์ได้
มอเตอร์จะพังนะครับ
นี่ไม่มีไฟนะครับ
ใช่
ครับไฟไม่มา
ยืนยันว่าไฟดับ อ่ะเดี๋ยวเรา
ใช่นั่นแหละบ้านนี่แหละที่พูดถึงเนี่ย
กลับไปดูบ้านผมว่าไฟมันดับแล้วเปิดแอร์ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนดีกว่ามั้งมีอะไรกิน ยำปลากระป๋อง
ครับกับข้าวกับข้าวคนรวยครับ
ก็ <laughs> ไข่เจียว
กับข้าวคนรวยครับ
แกงขี้เหล็ก
นี่ครับ
นี่น้ำพริกกะปิ
อืมนี่ข้าวกับกล้วยครับ
นี่ ฮะใครกินข้าวกับกล้วย
ไอ้อ้วน
กินข้าวกับกล้วยเหรอ
อืม
โหเลี้ยงง่ายแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวเราไปบ้านกันก่อน สวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับผมวันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอยากมาโชว์ ติดมาตั้งนานขอโชว์บ้างนะครับเพราะว่ามันใกล้เข้าหน้าฝนแล้วเอ้ยมันมันใกล้เข้าหน้าร้อนแต่ว่า พายุฤดูร้อนผ่านเข้ามาแล้วนะมั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนแถวบ้านผมก็มีหลังคาเปิดบ้างนะครับ ปกติหลังคามันปิดไงเขาคงว่างก็เลยไปเปิดไงลมมาแล้วเห็นไหมครับ เมื่อคืนพายุมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับเมื่อคืนผมมาจากเพชรบุรีมาถึงที่นี่ประมาณตีสอง ลมมาแล้วนะครับวันนี้เรื่องแดดนี่ไม่ต้องถามหาเลยเดี๋ยวให้ดูข้างบ้านก่อน มันจะมีเพิงตรงนั้นไหมครับตอนนี้ เพิงลงไปนอนไปแล้วเพราะว่าลมแรงมาก วันนี้เราพาไปดูครับว่าไฟดับ ไฟมันดับ ดับทุกบ้านนะครับในบริเวณที่เป็นหมู่บ้านผมมีประชากรประมาณอ่าสองร้อยหลังคาเรือนนะครับผม ที่ที่นี่มันไม่ใช่เล็กๆนะครับเยอะนะ เดี๋ยวไปดูหม้อไฟผมก่อน แดดไม่มีแล้วก็ไฟดับด้วยแต่ว่าเปิดแอร์ได้ เอาเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับโซลาร์เซลล์คุมดวงที่ไฟดับนั่นเอง มามาดูหม้อไฟผมก่อนว่าหมุนหรือเปล่านะครับ อันดับแรกให้ดูหม้อไฟ นิ่งนะครับ นิ่งสนิทสิทธิ์หามลง อ่าวันนี้เราก็พาไปดูครับว่า อากาศแบบนี้ไฟมันพอใช้หรือเปล่านะครับเรื่องแสงอาทิตย์นี้ไม่ต้องถามหา ทุกพื้นที่น่าจะฝนตกนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องก่อน อ่ะเราพามาดูที่ห้องเครื่องนะครับผมว่าอากาศแบบนี้ แผงผลิตมาได้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือแผงหกร้อยวัตต์แปดแผง อ่ามาได้ที่หกพันพันหกพันเจ็ดนะครับ ตอนนี้ปล่อยโหลดอยู่คือแอร์หนึ่งตัวอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบเก้าวัตต์เพราะว่าอากาศมันครึมๆนะครับมันไม่มีแดด ผมเปิดแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน พี ที ยู อยู่สองตัว ให้มาดูนี้นะครับเอาเดี๋ยว อ่ะผมถ่ายตามไม่ทันแล้วเมื่อกี้กำลังถ่ายอยู่ รถไฟฟ้าวิ่งไปนะครับนั่นนั่นคือไฟดับนะ ดับประมาณ สองชั่วโมงแล้วล่ะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไปถามข้างบ้านมาตอนแรกก็ไม่รู้บอกว่าไฟมันดับ พอดีพี่สาวบอกว่าเอาไฟดับหม้อแปลงระเบิดเอ้าเราไม่รู้เรื่องเลยที่บ้านยังเปิดแอร์อยู่นี่ข้อดีของโซลาร์เซลล์นะครับเอากลับไปห้องเครื่องอีกรอบครับผม อ่ะเรากลับมาที่ห้องเครื่องนะครับปกติไฟของผมมันจะเต็มไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่แค่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด โวลต์ เปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน พี ที ยู อยู่สองตัว ตัวนี้กินอยู่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด วัตต์ แล้วก็ อันนี้กินอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ อ่าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าไปแล้ว ต้องมีใครทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่น อ่าหุงข้าวหุงข้าวที่วงทีวีนะครับ อันนี้เราไม่ได้เมาไม่ได้เอาไฟฟ้าเข้านะครับผลิตมาได้อยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์อ่าตัวนี้ครับเจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์อันนี้ห้าร้อยเจ็ดวัตต์อันนี้สี่ร้อยสามสิบห้าวัตต์นะครับผมก็ยังพอใช้อยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูแอร์ว่าแอร์เปิดจริงหรือเปล่านะครับผม อ่ะมาดูในบ้านนะครับแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ตัวนี้เปิดอยู่เป็นของอะไรชาร์ป อ่ะตัวที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูในบ้านตัวที่สองอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวผมหาผมโม นะครับนี่ครับการไฟฟ้าก็ยังขึ้นอยู่นะแต่ว่าของผมดูที่ปลั๊กของอ่าการไฟฟ้าเดี๋ยวพาไปดูด้านในก่อน อ่ะเราพามาดูด้านในนะครับผมแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ตัวนี้เป็นโตชิบ้า เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมแล้วลูกผมอยู่บ้านนี่คุ้มค่าไฟละแล้วก็ไฟดับไม่รู้เรื่องเลยเด็กก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่แอร์ก็เปิดพัดลมก็เปิดนะครับผมพัดลมนี่เปิดประชันกันสองตัวเลยทีเดียว ไม่หนาวมั้งเหรอสองตัวเลยนะพัดลมอ่ะไม่หนาวอ่ะไม่หนาวก็ไม่หนาวก็ตามใจแต่ว่า นี่ครับนี่คือปลั๊กการไฟฟ้านะ อันนี้คือปลั๊กโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ดูมันจะไม่ติด เห็นไหมครับไอ้หลอดที่อยู่ข้างๆหลอด ดี ซี แต่ที่ติดนี่คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมพลังงานแสงอาทิตย์นะย้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นี่ครับคุ้มค่ากับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันถ่ายให้ดูว่า ไฟดับเราก็ยังเปิดแอร์ได้นะครับผมอากาศครึ้มมันก็ยังผลิตไฟมาที่จะพอใช้ในช่วงของกลางคืนนะครับผม อ้าวลืมปิด <laughs> เพราะว่า อันนี้นี่นี่เปิดเปิดสวิตช์ไว้อยู่มันไม่ติดอยู่แล้ว ส่วนสวิตช์อันนี้ อันนี้อย่าอย่าดูนะระบบเก่าผมผมไว้เป็นอุทาหรณ์เพราะบอกผมทำไฟไหม้กว่าจะเป็นนะเห็นไหมเดี๋ยวดูนะผมจะปิดไฟ นี่ หลอด สิบสอง โวลต์นะครับผมระบบ สิบสอง โวลต์แสงสว่างทั้งบ้าน อ่ะแล้วไม่แค่นั้นเดี๋ยวผมพาไป ต้มน้ำร้อนด้วยกับไมโครเวฟเดี๋ยวจะกินกาแฟซะหน่อย อ่าเริ่มต้มน้ำร้อนนะครับผมผมจะ ชงกาแฟ ไฟดับนะครับไฟดับเราก็สามารถที่จะใช้ได้เปิดแอร์สองตัวนะครับ อ่านาทีครึ่ง นาทีครึ่งแก้วเดียวก็ร้อนละ เสียงที่กำลังได้ยินอยู่นี้ก็คือ คุณพอตเตอร์นะครับผมคุณพอตเตอร์คุณพอตเตอร์ทำไม ร้องทำไมหิวข้าว ไม่หิวตกลงหิวหรือไม่หิวเอาไงเนี่ย หิวไหม เอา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 ให้ชัดๆหิวหรือเปล่า ถ้าหิวก็นี่ไง ไปสิ อาจารย์พอตเตอร์ขี้อ่อน อ่าเดี๋ยวเรารอ น้ำร้อนเดือดไปพร้อมกันแล้วผมจะชงกาแฟกิน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็อยู่บ้านนั่นแหละ ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลแล้วอ่านั่น ลิ้นลิ้นลิ้นมันไม่ผสมพันธ์กับสมอง <laughs> ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซล่าเซลล์บ้านกับผมก็ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้านะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ก็เป็น N เล็กนะครับ N O N สอง หก ห้า เก้า N O N สอง หก ห้า เก้า นะครับเดี๋ยวรอสวัสดีพร้อมๆกันกับน้ำเด้งพอดีนะครับผม เดี๋ยวมันจะดังตริ้ง ใช้ได้จริงครับอันนี้ใช้ได้จริงผมไม่อยากโชว์ห้องครัวหรอกเพราะว่า <laughs> มันรกรุงรัง อ่าดูนะครับเหลือสิบห้าวินาที ไมโครเวฟตัวนี้กินอยู่ประมาณพันวัตต์นะครับเป็นยี่ห้อของซัมซุง ติ้ง สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับวันนี้ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ